เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซอยเบ็ดคุณผู้ชมวันนี้ Way of Killing นะเอามา800 บาทวะ เอาเบ็ด10 บาทแล้วกัน เทอร์โบเปิดอยู่ป่ะเนี่ยเปิดนะเอาแบบเทอร์โบนะคุณผู้ชม ขอเปิดด้วยพลัง auto เลยนะ10 รอบจัดไปวัยรุ่น นั่นแหละนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าเลยอ่ะ เอ้ยเข้าเลย <laughs> What the fuck เข้าเลยว่ะคุณผู้ชมนะขอ1,200พอนะคุณผู้ชม โอ้โหเขาเรียกว่ามีคูณ1 spin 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 เข้าไปแล้วคูณ1โอ้โหต้องคูณไปคูณ2เข้าไปนะคุณผู้ชม มาขอ1,200พอไม่ขออะไรนะ spin บวก1เข้าไปนะโอ้โห1,200พอปิดคลิปเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหคลิกเดียวเข้าฟรีนะคุณผู้ชมสุดจัด มา เข้ามา เก็บตัวเคเข้าไปโอ้โหน่าจะเปลี่ยนเป็นกรอบทองนะคุณผู้ชมจะได้เกินไม่เป็นไร โอ้โหจะถึงไหมเนี่ย <laughs> จะถึงไหมเนี่ย1,200เนี่ยฮะ โอ้โหดูทรงแล้วไม่น่าถึงเลย ดูทรงแล้วไม่น่าถึงไงไม่รู้ ฮะคุณผู้ชม มาโอ้โหเหลือ3 รอบเองนะ โอ้โหได้อยู่วะนะคูณ7เข้าไปสวยครับ แต่ก็ต่อโอ้โหนะคุณผู้ชมไปถึงนะลูกพี่ ไปถึงนะเข้าไปนะไปถึงตัวอะไรมาขอแตกต่อ โอ้โห ถึงปะเนี่ยโอ้ไม่ถึงเหรอเนี่ย <laughs> ผู้ชมโอ้โหมันยังขาดอยู่อ่ะนะ มีวายเฮ้ยถึงว่ะมีสิทธิ์ลุ้นว่ะถึง1,200ปิดคลิปเลยนะโอ้โหเดี๋ยว ถ้าไม่ถึงไม่ปิดนะ ขาดบาทเดียวก็ไม่ได้ โอ้โหผู้ชม โอ้โหถึงปะเนี่ย ถึงปะเนี่ยโอ้โหไม่ถึงนะคุณผู้ชมเสียดายเกิน โอ้โห มา อย่างเงี้ยได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่ไปต่อนะ แม่ โอ้โหเสียดาย <laughs> ไม่ค่อยแตกเลยอ่ะคุณผู้ชมนะ อีกนิดเดียวจะ1,200แล้วนะคุณผู้ชม กัดฟันเอาวะนะ โอ้โหฟรีดันทำไม่ถึงอะดิน้อยเกินนะ ไป สวยครับนะคิว โอ้โหคิวมาช่อง3ปะล่ะ แหละนะตัว เลย โอ้โหเอช่องแรกจะมาเลยไม่น่ามาคุณผู้ชม โอ้โหแต่เข้าไปนะ แล้วเก็บมาเป็นตัว J ว้าว คุณผู้ชมโอ้ไม่ถึงว่ะมาขาดอีกนิดเดียวเองอะ โอ้ my god เอาเลยเข้าเลยเข้านี้เข้าอีกทีหนึ่งพออีกทีหนึ่งพอปิดคลิปได้เท่าไหร่ก็ช่าง มา โอ้โหผู้ชม ลุ้นละต้องลุ้นละนะโอ้โหผู้ชมยังไม่มาอีกนะแต่เข้าไปต้องมาล่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยวัยรุ่นมาขายแค่100 เดียวเอง ให้มันได้อย่างงี้สินะ เอาว่ะ ได้แน่นอนคุณผู้ชมถึงละ1,200แน่นอนคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยคูณ4เลยเหรอ6รอบแบบคูณ4ว่ะนะคุณผู้ชมจัดมาวัยรุ่น โอ้โหและก็เป็น7รอบเข้าไปนะ มา โอ้โหแตกทีเดียวเองไม่ถึงเหรอ แต่เข้าไปคุณผู้ชมนะเพียงเข้ามา คูณ5เอ้ยแตกหน่อยแตกหน่อยแตกหน่อยอย่านะอย่านะ ต้องถึงแล้วต้องถึงแล้ว1,200อ่ะคูณ5ไปนะโอ้โหถึงแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยชนเป้านะคุณผู้ชมเพียงเข้าไป9บาท แม่แตกน้อยแตกแบบถ่อมตัวคุณผู้ชมนะไป วัยรุ่น ลุยกัน แตกเจเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปนะคุณผู้ชมโอ้โหคูณ17ว่ะยังเอา <laughs> มา แตกเข้าไป10เปรี้ยงเข้าไปโอ้โหนะปลื้มปริ่มแล้วครับจังหวะนี้นะคุณผู้ชมยังไงก็ได้นะเพราะว่าถึงเป้าแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้โหไม่แตก แม่เสียดายเกินนะคุณผู้ชมจังหวะนี้159แตกแบบน่ารักมากนะมุ้งมิ้งเหลือเกินคุณผู้ชมแต่ว่าก็ยังดีที่เข้าเป้านะคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบาย